ค่ะที่เราเห็นว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้า หรือจะใส่แต่กางเกงนะคะ เราก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะ ก็เป็นการละเมิดสิทธินะคะ อันนั้นเป็นการที่ผิดแน่นอนนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีเพื่อนๆทักมาถามมาสุภัตตาก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าการที่เราจะมาแบ่งปันการดูแลผู้สูงวัยค่ะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของสุภัตตาเนาะสุภัตตาก็จะ ดูแลอาม่าก็คือใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยสุภัตตาอาบน้ำดูแลอาม่านะคะ สุภัตตาก็จะมาดูแลอาม่าให้แต่งตัวเสื้อผ้าเรียบร้อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ สุภัตตาก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะค่ะ มีเพื่อนๆทำคลิปมันก็ไม่เหมาะสม มันก็เป็นการที่ ไม่เหมาะสมที่จะมาลงคลิปนะคะ การที่เราทำคลิปเราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาแบ่งปันประสบให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราจะไม่เอาส่วนที่ เป็นการที่มาให้เป็นการละเมิดมาลงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปทานข้าวอาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราจะไม่เอาส่วนที่ เป็นการที่มาให้เป็นการละเมิดมาลงสูงวัยได้มีความสุขนะคะ เราก็เลยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ การที่ถามว่าเราเอามาอาม่ามาลงคลิปได้ไหมนะคะ ใครก็แล้วแต่มาทำเป็นคลิปเราสามารถทำได้แบบไหนนะคะ อาจจะเป็นมองภาพแบบไม่สวยงามก็คือเป็นการละเมิดสิทธิ์นั่นเองนะคะ ก็คือเราไม่ว่าจะเป็นอาม่าหรือใครก็แล้วแต่เนาะถ้าใครแล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเป็นงานดูแลนะคะ กับงานเป็นงานบริการให้ ผู้ค่ะที่เราเห็นว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้า หรือจะใส่แต่กางเกงนะคะ เราก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะ ก็เป็นการละเมิดสิทธิการดูแลก็คือว่าเราจะทำคลิปแบบไหนละเมิดหรือไม่ละเมิดนะคะ การที่อาม่าใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อย สุภัตตาสามารถเอามาลงได้ไหมไม่ได้นะคะ อันนั้นก็คือเป็นการละเมิดสิทธิของอาม่านั่นเองนะคะสูงวัยได้มีความสุขนะคะ เราก็เลยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ การที่ถามว่าเราเอามาอาม่ามาลงคลิปได้ไหมนะคะ เราต้องดูด้วยค่ะว่าอันนั้นถ้าผิดก็คือไม่ใส่เสื้อผ้าผิดแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครไม่สามารถที่จะทำได้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์แต่ค่ะที่เราเห็นว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้า หรือจะใส่แต่กางเกงนะคะ เราก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะ ก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราจะไม่เอาส่วนที่ เป็นการที่มาให้เป็นการละเมิดมาลงนะคะการที่อาม่าใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยสุภัตตาสามารถเอามาลงได้ไหมไม่ได้นะคะอันนั้นก็คือเป็นการละเมิดสิทธิของอาม่านั่นเองนะคะให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราจะไม่เอาส่วนที่ เป็นการที่มาให้เป็นการละเมิดมาลงงานดูแลผู้สูงวัยนะคะคือ สุภัตตาก็จะต้องอยู่กับอาม่าตลอดเวลานะคะก็คือ24ชั่วโมงเวลาที่เราทำคลิป ใครก็แล้วแต่มาทำเป็นคลิปเราสามารถทำได้แบบไหนนะคะของคนคนนั้นนั่นเองเวลาที่เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรากันนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปทานข้าวอาบน้ำใส่เสื้อผ้าการดูแลก็คือว่าเราจะทำคลิปแบบไหนละเมิดหรือไม่ละเมิดนะคะค่ะกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปทานข้าวอาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราจะไม่เอาส่วนที่ เป็นการที่มาให้เป็นการละเมิดมาลงจะมาแบ่งปันการดูแลผู้สูงวัยค่ะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของสุภตาเนาะสุภตาก็จะ ดูแลอาม่าก็คือใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยการดูแลก็คือว่าเราจะทำคลิปแบบไหนละเมิดหรือไม่ละเมิดนะคะค่ะร้อยไม่ใช่ว่าอาม่าใส่ผ้าถุงแล้วสามารถสุภตาจะถ่ายมาลงคลิปอันนั้นก็ไม่ได้ค่ะมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของอาม่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาทำคลิปเราต้องจะมาแบ่งปันการดูแลผู้สูงวัยค่ะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของสุภตาเนาะสุภตาก็จะ ดูแลอาม่าก็คือใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยนะคะค่ะสุภตาก็ ขอ แจ้งณที่นี้นะคะเพื่อให้ทุกคนทราบเนาะว่าสุภัตตานะคะทำสูงวัยได้มีความสุขนะคะเราก็เลยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะการที่ถามว่าเราเอาอาม่ามาลงคลิปได้ไหมนะคะแล้วสุภัตตาเอามาทำคลิปอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิ์เขานะคะแม้แต่ที่เวลาที่สุภัตตาดูแลอาม่าเวลาที่ทำคลิปมันก็ไม่เหมาะสมมันก็เป็นการที่ ไม่เหมาะสมที่จะมาลงทำคลิปนะคะการที่เราทำคลิปเราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะมาแบ่งปันประสบทำคลิปมันก็ไม่เหมาะสมมันก็เป็นการที่ ไม่เหมาะสมที่จะมาลงทำคลิปนะคะการที่เราทำคลิปเราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะมาแบ่งปันประสบภาพที่ไม่สมบูรณ์แบบก็คือไม่ใส่เสื้อผ้านั่นนะคะก็เป็นการที่ไม่เหมาะสมนะคะแม้แต่ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆเราจะใส่เสื้อผ้าว่าเป็นแบบแล้วเราไม่ค่ะที่เราเห็นว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้า หรือจะใส่แต่กางเกงนะคะเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนคนนั้นนั่นเองเวลาที่เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับของคนคนนั้นนั่นเองเวลาที่เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสูงวัยได้มีความสุขนะคะเราก็เลยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะการที่ถามว่าเราเอาอาม่ามาลงคลิปได้ไหม นะคะจะมาแบ่งปันการดูแลผู้สูงวัยค่ะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของสุภตาเนาะสุภตาก็จะ ดูแลอาม่าก็คือใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยแล้วสุภตาเอามาทำคลิปอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิ์เขานะคะแม้แต่ที่เวลาที่สุภตาดูแลอาม่าเวลาที่นะคะหลายท่านนะคะอาจจะสงสัยแล้วก็ทักมาถามนะคะว่า สุภตาทำคลิป กับอาม่านะคะเป็นการละเมิดไหมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปทานข้าวอาบน้ำใส่เสื้อผ้าค่ะที่เราเห็นว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้า หรือจะใส่แต่กางเกงนะคะเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนคนนั้นนั่นเองเวลาที่เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับตนนะคะอันนั้นเป็นการที่ผิดแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะมีเพื่อนๆทักมาถามมาสุภัตตาก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าการที่เราจะเอาค่ะที่เราเห็นว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้า หรือจะใส่แต่กางเกงนะคะเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะเราจะไม่เอาส่วนที่ เป็นการที่มาให้เป็นการละเมิดมาลง ใครก็แล้วแต่มาทำเป็นคลิปเราสามารถทำได้แบบไหนนะคะของคนคนนั้นนั่นเองนะคะค่ะสุภัตตาก็ได้คำถามมาสุภัตตาก็เลยได้มาทำคลิปแบ่งปันนะคะการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นก็คือเราจะไม่เอาจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาบ๊ายบายค่ะอาม่าน่ารักนะคะอาม่ากำลังสดชื่นค่ะตอนนี้หลังจากหายป่วยแล้วบ๊ายบายค่ะ การดูแลก็คือว่าเราจะทำคลิปแบบไหนละเมิดหรือไม่ละเมิดนะคะค่ะเราต้องดูด้วยค่ะว่าอันนั้นถ้าผิดก็คือไม่ใส่เสื้อผ้าผิดแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นใครไม่สามารถที่จะทำได้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์สูงวัยได้มีความสุขนะคะเราก็เลยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะการที่ถามว่าเราเอาอาม่ามาลงคลิปได้ไหมนะคะอาจจะเป็นมองภาพแบบไม่สวยงามก็คือเป็นการละเมิดสิทธิ์นั่นเองนะคะก็คือเราไม่ว่าจะเป็นอาม่าหรือใครก็แล้วแต่เนาะถ้าใครแล้วแต่ ใครก็แล้วแต่มาทำเป็นคลิปเราสามารถทำได้แบบไหนนะคะจะมาแบ่งปันการดูแลผู้สูงวัยค่ะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของสุภตาเนาะสุภตาก็จะ ดูแลอาม่าก็คือใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยสุภตาอาบน้ำดูแลอาม่านะคะสุภตาก็จะมาดูแลอาม่าให้แต่งตัวเสื้อผ้าเรียบร้อยภาพที่ไม่สมบูรณ์แบบก็คือไม่ใส่เสื้อผ้านั่นนะคะก็เป็นการที่ไม่เหมาะสมนะคะแม้แต่ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆเราจะใส่เสื้อผ้าว่าเป็นแบบแล้วเรามาแล้วสุภตาเอามาทำคลิปอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิ์เขานะคะแม้แต่ที่เวลาที่สุภตาดูแลอาม่าเวลาที่ทำคลิปมันก็ไม่เหมาะสมมันก็เป็นการที่ ไม่เหมาะสมที่จะมาลงทำคลิปนะคะ การที่เราทำคลิปเราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาแบ่งปันประสบของคนคนนั้นนั่นเองนะคะค่ะสุภัตตาก็ได้คำถามมาสุภัตตาก็เลยได้มาทำคลิปแบ่งปันนะคะ การละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นก็คือเราจะไม่เอาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเป็นงานดูแลนะคะกับงานเป็นงานบริการให้ผู้การดูแลก็คือว่าเราจะทำคลิปแบบไหนละเมิดหรือไม่ละเมิดนะคะค่ะสุภตาอาบน้ำดูแลอาม่านะคะ สุภตาก็จะมาดูแลอาม่าให้แต่งตัวเสื้อผ้าเรียบร้อยของคนคนนั้นนั่นเองนะคะค่ะสุภตาก็ได้คำถาม